โทรศัพท์ปะ อุ้ยคันในโทรศัพท์นี่หนูตกใจเลยเพราะแม่โทรศัพท์หลงไม่มันเครื่องมันยัง
ค่อยๆแกะนะคะ สิ่งแรกนะคะ อาจจะมาที่นั่นแหละ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดี FC ของน้องน้ำตาลนะคะ อยู่กับแม่ลูกผูกจิตเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง โอ้ย
รับบทเป็นใบก่อน
บ่ได้ลงคลิปนำกันแบบหลายมื้อนะคะพี่น้อง
หนูกับสีทายคือกันแต่ว่าไม่ทายไปก่อน
บ่ได้ลงคลิปนำกันแบบหลายมื้อนะคะ
เป็นหยัง
เป็นหยังมื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าให้สิพาไปซื้อทองบ่ได้พาไปยุ่งยาก เพราะว่าแม่มีแต่งหน้า
สิถ่ายคลิปอยู่ ก็คือสิซื้อของให้
ตั้งแต่ตี 2พุ่นแต่งหน้า
นอนหรอ
จนฮอดบ่าย 2เมื่อคืนก็งานวันเกิดของน้องโกกินะคะ
ค่ะแต่หนูไปเห็นแม่จูน
จะได้เห็นยังไงเมื่อก่อน
ว่าหนูขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ลงมา
ยังบ่ได้ไป
โทรศัพท์แม่ติ
แม่น กำลังสั่งไอ13อยู่
รอก่อนเนาะ
โอ้ยสิมาแลกกันยัง โอ้ยเดือนหน้าก็ไปเมืองนอกแล้วนะคะพี่น้อง
ปื้อคือเร็วแท้อุ๊ย มันนี่หยิบป้านี่แค่แป๊บเดียวนึงมันเดียวเด้
ที่29
โอ้ยกับอีกเดือนนึงอะละเดือนกว่า
เดือนกว่าๆนะคะพี่น้อง เฮ็ดอย่างกันอยู่เอ่ยวันนี้มีอะไรมาฝากน้องน้ำตาลแต่ไม่ประสงค์ออกนามนะจ๊ะจาก FC นะคะพี่น้องแต่ไม่ประสงค์ออกนามนะ สองท่านนะคะส่งมาให้วันนี้ น้ำตาลรู้ไหมนี่
ไม่รู้
รู้แค่คนเดียวแต่อีกคนหนึ่งไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
อาจจะชอบอยู่นะคะเดี๋ยวเขาสิมาเปิดของขวัญ โอ้
นี่คืองานแต่
เฮีย เอาสิ่งแรกก่อนสิ่งแรกสิ่งแรกสิ่งแรกแทน
โทรศัพท์ปะ อุ้ยคันในโทรศัพท์นี่หนูตกใจเลยเพราะแม่โทรศัพท์หลงไม่มันเครื่องมันยัง
ค่อยๆแกะนะคะ สิ่งแรกนะคะ อาจจะมาที่นั่นแหละ รอบนี้ร้องกี่เพลง่
เอเลี่ยนเขียวในแม 3-4 เพลง
3-4 เพลงนะครับ
คันเอเลี่ยนเขียวนี่หนูห้องไห้เลยหนูมักตรงเอเลี่ยนเขียว
ฮะ
เอเลี่ยน
มี
บอมันหนาฮักซื่อๆบ่ได้ว่า
นางชอบนะคะนางชอบเห็นว่าลูกสาวไม่มี เดี๋ยวจุนไปเมืองนอกจุนกระเดชส่งไม่อีก
อย่างอ่ะ <laughs> อ้าวกลัว
แท
อย่างอ่ะ
นของแพงด้วยนะจ๊ะ
อย่างอ่ะ น้ำหอมเหรอ
ไม่
อุ้ยกระเป๋า <laughs> ป้า อ๋อหนูอยู่อุ้ยขอถ่ายรูปหน่อยนะ
เดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็ถ่าย ของแพงด้วยนะ
โอ้ยอย่าพาเด้อแม่ขอถ่ายรูปกันแป๊บเดียว
ยาเนี่ยเวลาหนูถ่ายหนูต้องทำแบบนี้
นั่นแหละ โอ้ อุ้ยดีใจ โอ้ย
เดี๋ยวจะให้ดูข้างในด้วย ของแพงด้วยนะคะอาจจะบังในเด้อไปหน่อยเป็นถ่ายรูปกัน
นาฬิกากัน
โทรศัพท์บอก อันนี้ไม่ประสงค์ออกนามนะจ๊ะ ตัวนี้มีสายข้างในด้วยนะ ตัวนี้เป็นสายเวลาหนูจะใส่โทรศัพท์อะไรแม่ FC บอกว่า เห็นหนูไม่มีที่ใส่โทรศัพท์ด้วย
มีอยู่ค่ะแต่มันจะเป็นกระเป๋าแบบว่าใหญ่ๆไว้ไป
เนาะ เนี่ยนะคะแล้วก็มีการ์ดด้วยนะคะ มีการ์ดข้างในด้วยเป็น2 ช่องนะ
โอ้ยชีวิตนี้ก็ดีแท้
นี่แหละก็มีคนรักหนูอย่างนี้อ่ะหนึ่งชิ้นผ่านไป อ่ะให้หนูแกะเองสิ่งที่หนูชอบ
เสื้อผ้า เอเลี่ยนเขียวสบอ
แมน สิ่งที่หนูชอบที่สุด
โอ้หนูมักส่งเอเลี่ยนเขียวทุกครั้งเลย คันเอเลี่ยนเขียวขี้พ่นนี้นะแต่โอเค คือยังไง อุ้ยมาพวกนี้
นะคะ
อุ้ยหนูว่าใส่เสื้อแขนยาวพอดีอุ้ย
ขอบคุณนะคะ
คือหนูมักทรงเอเลี่ยนแล้วมันก็ขี่ม้าพวกนี้อะนะ
ตัวนี้ด้วย เสื้อแขนยาวเพราะว่าเพิ่นสีหนาวแล้วนะคะพี่น้อง จะหนาวแล้ว
อุ้ย หนูมักแบบนี้ละตัวใหญ่ๆเอาตัวน้อยว่าค่อยใส่
แล้วก็
อุ้ยดีนะมันสีเขียวแบบนี้มันสวยมันไม่
นี่ ไม่เขียวไม่เขียว
ใช่เขียวสว่างนั่นจะแล่
ตัวนี้สีดำอีกนะคะตัวที่3เนาะ ตัวนี้จะเป็น
อุ้ย
เหมือนนางนะคะนางชอบนะคะ นางชอบนะคะเดี๋ยวใส่กระเป๋าไป
โอ้ยหนูมักทรงเอเลี่ยนอีหลีนั่นล่ะ
FC นี่รู้ใจจริงๆ
โอ้ยบัวคือ หนูกับว่าคิดเด้
นางดีใจจนพูดไม่ออกแล้วนะคะพี่น้อง มา ต่อไปเห็นรองเท้าขาด
รองเท้า โอ้ยหนูก็ซื้อมาคือกัน แต่บ่แม่นรุ่นนี้อุ้ยจะสวยอ่ะ
นะคะรองเท้าโทษทีนะคะ
ดีใจแท้
แล้วก็อีกสีหนึ่ง
พัด ไม่ลดให้หนูเบิ่งเฮ็ดสีเด้ อุ้ย
สีดำนะคะ
อุ้ยมันบังกล้องขอโทษ
มันบางกล้องเดี๋ยวเอาออกก่อน
อุ้ยสวยอ่ะแล้วมันก็สูงนำมันเป็นสนที่เป็นสน
เป็นส่วนตึกนะคะพี่น้องแบบว่า
ที่มันไม่ใช่น่ะแหลม
บอแหลมไม่นั่งบอมักใส่แหลมนะคะ
คันเข็มอยู่กับปากแตกอุ้ย
อุ้ยตัวนี้มันหนูมากเลย
หน้าเหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ยสิว่านาจะของคือรองเท้าบอก นะคะ
โอ้ยเมียนใส่ได้บ่เนาะ
ได้ เขาโทรมาถามไซส์ฉันแล้วจ้าหนู จะมักลายที่สุดกับพี่แล้วแต่เมียก็ยังมัก
เปล่า
ทรงมันสวยนะคะพอดีมันนั่งเลยเข้ากับเล็บเลยนะ
เข้ากับดำเหมือนกันเลยค่ะ
ชอบนั่งชอบนะคะขอบคุณ FC สุภูสุคนนะคะที่เอ็น
ไม่โอ้ยหยุดหยุดหยุดน้องสีเฮคลิปขอบคุณมือใส่อุ้ยสกปรก
นะคะเดี๋ยวคลิปของน้องเนี่ย เดี๋ยวให้น้องไปขอบคุณเองนะคะพี่น้องไอ้น้องไปขอบคุณเองแต่คลิปนี้มาเปิดของฝากจาก FC ที่มอบมาให้ที่ส่งมาให้นะคะผ่านจูนเองนะคะผ่านจูนเองให้ลูกสาวนะคะแล้วก็จูนได้โอกาสได้ถ่ายคลิปกับลูกสาวแนมนะคะพี่น้อง ขอให้รักษา สุขภาพของตัวเองไปแบบนี้นานๆให้มีคนรักหนูนานๆเดี๋ยวจูนไปเมืองนอกเดี๋ยวจูนกระตอง เดี๋ยว
ส่งมาให้โอ้ยโอ้ย
ส่งมาให้นางเหมือนเดิม
ดีใจจังจะได้ใส่ของเมืองนอก
จะส่งมาให้นางเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า
โอ้ยอยากได้อ่ะ
อยากได้อะไร
อยากเลยทุกอย่างที่อยู่เมืองนอกยกเว้นช็อกโกแลตอย่าส่งช็อกโกแลตมา
เพราะว่า เอาหนูไม่ชอบช็อกโกแลตหรอเมืองที่แม่อยู่เมืองช็อกโกแลตนะ
ไม่ชอบช็อกโกแลตชอบอยู่แต่ว่าบ่มากินช็อกโกแลตแบบว่าช็อกโกแลต
นะคะงานวันเกิดหนูเดือนไหน
โอ้มีถุงน้ำ
มิถุนาอุ้ยแม่ยังไม่กลับมาเลย
โดน
มอเป็นอย่างดอกพี่น้องโอนเงินไม่เพิ่นก็ได้ จะส่งของไปให้คุณพ่อของน้องน้ำตาลด้วยนะคะพี่น้อง
ฟังกัน ของพ่อนะว่าต้องกางเกงนาฬิกาอย่างแบบนี้
ฮะ
กางเกงหรือว่านาฬิกา
เมนสิซื้อนา
ขันอย่างอื่นนี่บ่ยังดอก
ฬิกาไปให้เพิ่น
พัง
เพราะว่า มอแน่
ก็โรเล็กไปเลยสิคะ
โอ้ยโรเล็กแม่จะมีปัญญาเหรอแต่แม่ยังไม่มีปัญญาใส่โรเล็กเลย
โรเล็กมันจากบาทไหนเห็นในหนัง
เป็นล้าน
ปื๊ดติ
เออ
อุ้ย
เป็นล้านมันแล้วแตะรุ่น ถ้าแม่มีเงินหลายปานนะถ้าแม่มีเงินประมาณ100 ล้าน10 ล้านนั่น
ก็สิบ่มาอยู่จุดๆนี้หรอกมั้ง
แม่ก็สิเอาหนูไปอยู่พุ่นแล้ว
ไปทำไมอ่ะ
ไปอยู่เมืองนอกไง
ไปร้องหมอลำเหรอ
สิลองมาลองมาล่ำอีหยังสไตล์นู้นมอเมนมาล่ำ
เว้ย เขาฟังบ่ออกหรอกว่าอีนี่มันจบอีนี่
เป็นจังไหนนะข้อความฮักอีกแล้ว
เคยหอมเคยกอดตึ๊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 ด
ล่ะครับพี่น้อง พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วกันหรือยังคะคลิปนี้บ่มีอย่างไรนะคะอุ้ยตัวนี้ลืมเห็นไหม
อุ้ยอันนี้ก่อนแม่
1,000 1,000
อันนี้ก่อนแม่ใส่
ใส่ถุงนะคะ อุ้ยขอบคุณนะคะผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะออกนามแค่คนเดียวก็คือแม่โรสที่น้องรู้นะคะแต่อีกคนนึงไม่บอกนะคะมันบอกนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะบาเนียนอาจเพิ่นมักเอเลียนมานี่มากหลายเป็นอย่างคนเป็นอย่างคนมักเอเลียนส่งสติกเกอร์ลงแน่นี่มิแต่เอเลียนพี่น้องเอ้ย ก่อนจนสิเขาแม่กระโทรหาแม่หนูหิวหนูหิว
บอที่หนูหิวน่ะก็เพราะว่าคือหนูน่ะ
นาง
สิบ่กินหยังอยู่แล้ว
ไม่ใช่นางอยากออกไปข้างนอกด้วยนะคะพี่น้องนางอยากออกไปรีแลกซ์ข้างนอกน้ำเดี๋ยวเพราะว่าวันอาทิตย์ร้านทองก็ปิด วันจันทร์หนูยังอยู่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเข้ามารับ
เอามื้อมันเนี่ย
พรุ่งนี้วันเสาร์
โอ้สิไปซื้อมื้ออื่น
เดี๋ยวซื้อมาอื่นบอก
นี่ค่ะส่งแต่เอเลี่ยนจริงไหมคะไม่ได้โกหก
ส่งแต่เอเลียนนะครับพี่น้อง
ส่งแต่เอเลี่ยนอีหลีเบิ้ง
ความสุขเพลิน
เบิ้งเองเอาอยู่ได้แล้วก็หนูส่งแต่
แต่เฮ็ดเล็บมานี่เฮ็ดสีดิ้ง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 เนาะเฮ็ดดิ้ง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 เนาะ
นี่เดเอเลี่ยนคีโพนี่
เออ
เบิ้ง
คีโพนี่
อยู่นี่
นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นางนะคะ พี่น้องถ้าว่ามี FC บอกกี้บอกปันมาสิมีคนนะฮักนางแบบองสีหลายๆนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แม่จะฝากอย่าลืมลงคลิปด้วยนะจ๊ะ
ลงทุกวันนะคะ ตอนนี้ลงทุกวันเลยค่ะไม่เชื่อก็ไปดูได้เลยนะคะ
โอเคอย่าลืมไลฟ์สดลงเพจด้วยคนจะได้ติดตามหนูเยอะ
โอเคค่ะ แต่ว่าขอศึกษาเพจก่อนเพราะว่างงมากภาษาอะไร
ๆ เสื้อผ้าไปใส่ไม้แขวนไว้ดีๆนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องนะคะหากพวกเขาหน่อยๆแต่คอยหักนานๆนะคะ พี่น้องไปแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิได้คืนซองนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะลงวันนี้แหละโอเค ไปนะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คือบอกเก่งเลย